เคล็ดลับประหยัดค่าไฟในการใช้แอร์ ความจริงที่เปิดแอร์ตลอด สอง เดือนแต่ค่าไฟยังไม่พุ่ง เริ่มต้นด้วยการแชร์ประสบการณ์ของผู้ใช้โซเชียลที่เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนตลอด สอง เดือนในฤดูร้อนที่ผ่านมาแต่ค่าไฟที่ต้องจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้า ดอลลาร์ไต้หวันใหม่ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า บาท เท่านั้นทำให้หลายคนแปลกใจและสงสัยว่าเขาทำได้อย่างไรไม่ให้ค่าไฟพุ่งขึ้น แต่เมื่อเข้าไปดูละเอียดก็พบว่าความลับของการประหยัดค่าไฟอยู่ที่การเลือกแอร์ที่เหมาะสมกับขนาดพื้นที่ของห้องและเทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง แอร์ยี่ห้อดี พื้นที่เหมาะสมค่าไฟไม่บาน คือสูตรที่ช่วยให้คุณได้ค่าไฟที่ต่ำแม้ในการใช้แอร์ต่อเนื่อง เมื่อเลือกแอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงและเหมาะสมกับขนาดห้องก็จะช่วยให้แอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ โดยใช้พลังงานน้อยลงและเหลือค่าไฟที่ต่ำกว่าที่คิดไว้ เว็บไซต์แอร์แบรนด์ดังเช่น Mitsubishi ก็มีข้อมูลแนะนำว่าการเลือกแอร์ให้เหมาะสมกับพื้นที่จะมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานตัวอย่างเช่นห้องขนาด หนึ่ง ตรอควรใช้แอร์ที่มีความสามารถทำความเย็น ห้าร้อย เค แคล เอช อาร์ และห้องขนาด ห้า ตรอต้องการแอร์ที่มีพลังความเย็น สองพันห้าร้อย เค แคล เอช อาร์ หรือประมาณ สองจุดเก้า กิโลวัตต์ และหากห้องตั้งอยู่บนชั้นดาดฟ้าหรือเจอแดดแรงตลอดวันก็ควรเพิ่มค่าความเย็นเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดที่ หกร้อย เค แคล เอช อาร์ ต่อหนึ่งตรอเพื่อให้แอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนเลือกแอร์ใหม่ก็ควรพิจารณาข้อมูลนี้เพื่อเลือกแอร์ที่เหมาะสมกับขนาดห้องของคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณได้ความเย็นสบายตลอดวันและไม่ต้องกังวลกับค่าไฟที่จะพุ่งสูง แต่นี่เป็นเพียงเคล็ดลับหนึ่งเท่านั้นที่ช่วยให้คุณประหยัดค่าไฟในการใช้แอร์ แต่มีอีกหลายวิธีที่สามารถทำให้คุณประหยัดได้มากขึ้นอีกคุณเคยลองวิธีใดบ้างหรือไม่ มีวิธีใดที่คุณคิดว่าสามารถประหยัดได้มากกว่าไหม มาแบ่งปันเพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้กันเถอะ